เมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม มกราคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดงานบุญออนไลน์ต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่บ้านหยุดโรค เปิด จี บี เอ็น หยุดใจ เพื่อชนะภัยโควิด สิบเก้า สำหรับพิธีกรรมเริ่มด้วยการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้ใจมีความผ่องใส โดยกายภายนอกต้องเผชิญและต่อสู้กับเชื้อโรคร้าย ส่วนจิตใจของเราก็ต้องต่อสู้กับกระแสกิเลสภายใน คือความโลภ ความโกรธ ความหลง ทำให้ใจเกิดความหม่นหมองไม่ผ่องใส ดังนั้นก่อนจะได้ประกอบพิธีกรรมงานบุญสำคัญ จึงต้องมีการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาตามหลักวิชา
จะเป็นเริ่มต้น สัตว์นะจ๊ะ
เพื่อให้ใจผ่อนคลายจากอารมณ์ต่างๆ
นะจ๊ะ ให้กดตรงกลางนะจ๊ะ
แล้วปรับใจให้มีความผ่องใส
ใจจะได้กินใสใส
ให้เหมาะสมในการเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อย่า
ในพิธีบูชาข้าวพระแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือดอกไม้ธูปเทียนบรมพุทธเจ้า
โดยมีการจัดเตรียมอาหารหวานคาวเลิศรส
ในอนาคตการภายภาคข้างหน้า
และจัดเตรียมผลไม้มาอย่างประณีตเพื่อน้อมถวาย
แล การที่ล่วงลับไปแล้วนับจะ
เป็นการถวายทานอันเลิศด้วยความศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อะระหะโต
จากนั้นตัวแทนคณะเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
สัม ภัตตา
แด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ
จะ
ส่วนในช่วงบ่ายเป็นการจัดสัมมนาพิเศษออนไลน์
สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมที่ตอนพระเราอธิษฐานให้เราภพชาติต่อไปก็ได้อุปกรณ์อันแสนวิเศษ
โดยพระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโข ได้พูดถึงความสำคัญของกายมนุษย์ที่เป็นอุปกรณ์สำคัญในการสร้างบารมี
ที่ยิ่งกว่าชาติ อุปกรณ์ในการสร้างบุญสร้างบารมี
รวมถึงกล่าวถึงสถานการณ์โลกที่กำลังเกิดความทุกข์ยาก
ก็คือกายมนุษย์ กายมนุษย์นี่เป็นอุปกรณ์อันแสนวิเศษ
และเหตุเพศภัยต่างๆ อันเนื่องมาจากมนุษย์มีความตกต่ำทางด้านศีลธรรม
พูดง่ายๆเพราะมนุษย์จึงภพสำคัญ ในบรรดา
พร้อมทั้งได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพ
สามสิบเอ็ดภูมิที่เราต้องเวียนว่ายตายเกิด
ผู้มีหัวใจอันยิ่งใหญ่
ในสังสารวัฏอันยาวนาน
ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาในยามยาก
เราต้องเวียนว่ายตายเกิด
และได้เปิดวิดีโอทบทวนงานบุญพิธีทอดกฐินวัดพระธรรมกายในปีที่ผ่านมา
อยู่ในสามสิบเอ็ด มหาปูชนียาจารย์ สานต่อปฏิบัติให้สู่ใจชาวโลก
ก่อนที่จะได้เชื่อมโยงถึงเทคโนโลยี
ทุกช่วงเวลา
ที่ช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกอย่างระบบซูม
ไม่เพียง
จากนั้นพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ได้พูดถึงความอัศจรรย์ของเทคโนโลยีที่สามารถเชื่อมผู้คนทั่วโลกผ่านระบบซูม
ป้องกันโควิด สิบเก้า เนาะ แต่สำหรับต่างประเทศนี่ตอนนี้ ทั้ง Facebook Live ทั้ง YouTube Live ทั้ง Zoom ตอนนี้
โดยนำ ดวงใจและสายตาของผู้คนทั่วโลก
ก็ชมไปด้วยกันดีไหมเอ่ยดีครับ
มองมาที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์
ทาง Facebook Live YouTube Live ทั้งหลายนะสามารถกด
ผ่านกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่ผ่านมา
สาธุได้กดศูนย์เจ็ดสองได้นะ
แม้ขณะนี้จะมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าในประเทศไทยรอบที่สอง
หลายท่านคงทราบกันแล้ว นะที่ ร่วมประชุมซูม
ส่งผลให้เหล่ากัลยาณมิตรทั่วประเทศทั่วโลก
ในในห้องส่งใครร่วมประชุมซูมบ้างเอ่ยยกมือหน่อยโอ้อนุโมทนาบุญด้วย
ไม่สามารถเดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญได้ และไม่สามารถรวมตัวกันได้
สำหรับใน Facebook Live ก็กดศูนย์เจ็ดสองสาธุรัวๆนะสาธุรัวๆนะเพราะฉะนั้นก็หัวหน้าชั้นก็ไปช่วยด้วย
แต่ทุกท่านสามารถรวมใจกันได้ผ่านระบบออนไลน์ แม้วิกฤตก็มีโอกาสแม้เจออุปสรรคเราก็ไม่หยุดสร้างบารมี
คึกคักกันมากเลยนะ
จึงได้มีการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
ต้องบอกว่าเป็นความอัศจรรย์นะ ของ
เทคโนโลยี
รวมใจผ่านระบบซูมเป็นวัดแรกของโลก ซึ่งนับว่าเป็นการเติมบุญทางออนไลน์ในมิติใหม่ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ โครงการธรรมยาตราออนไลน์ผ่านระบบซูม ที่กำลังจะจัดขึ้นครั้งที่หนึ่ง ในวันพุธที่ หก มกราคม ครั้งที่สอง วันพุธที่ สิบสาม มกราคม ครั้งที่สาม วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคม ครั้งที่สี่ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ครั้งที่ห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ครั้งที่หก วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มกราคม และครั้งที่เจ็ด วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ค่ะ จะได้จัดเดินธรรมยาตรา สาม วัน ได้แก่วันที่ เก้า วันที่ สิบหก และวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พร้อมทั้งจะมีพิธีชิตังเม
ฝากทุกท่านด้วย
ฉลองชัย สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรบูชาธรรมคุณยายอาจารย์
วันนั้น เราประชุมเครือข่ายทั้งในและต่างต่างประเทศทั่วโลก
มหารัตน
มาประชุมกัน
อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ทุกท่านที่เข้ามาประชุมซูมสวดมนต์ร่วมกับพวกเรา
ในวันที่สิบเก้ามกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ
ที่วิหารคต ปรากฏว่าทุกท่านมีกำลังใจที่ดี